ดึกสงัดในบ้านเก่าแก่ที่ฉันอาศัยอยู่คนเดียว มีเครื่องเล่นเทปโบราณตั้งอยู่ในห้องนั่งเล่น คืนนั้นฉันตื่นขึ้นมาเพราะเสียงเพลงแว่วๆ เป็นเพลงกล่อมเด็กเก่าๆ ที่ฟังดูเศร้าสร้อย เสียงนั้นชัดเจนว่ามาจากเครื่องเล่นเทปข้างล่าง ฉันค่อยๆเดินลงไป พอก้าวขาจะถึงห้องนั่งเล่น เสียงเพลงก็เงียบหายไปดื้อๆ ฉันตรวจดูเครื่องเล่น มันปิดสนิท ไม่มีเทปค้างอยู่เลย ฉันคิดว่าตัวเองหูฝาดไป2 คืนต่อมา เหตุการณ์เดิมก็เกิดขึ้นอีก คราวนี้เสียงดังขึ้นกว่าเดิม ฉันไม่รอช้าพุ่งตัวลงไปที่ห้องนั่งเล่นทันที ในความมืดสลัว ฉันเห็นมัน เครื่องเล่นเทปกำลังทำงาน ไฟดวงเล็กๆ ติดสว่าง ม้วนเทปหมุนช้าๆ บรรเลงเพลงกล่อมเด็กแสนเศร้านั้นไปเรื่อยๆ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยแม้แต่เงาเดียว ฉันยืนนิ่งอยู่ตรงหน้ามันจนเพลงจบ เครื่องเล่นก็หยุดลงเอง พร้อมกับแสงที่มืดดับไป ฉันไม่เคยเปิดเทปม้วนนั้น หรือเห็นใครเปิดเลยหลังจากนั้น แต่บางครั้งในคืนที่เงียบสงัดที่สุด ฉันก็ยังได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กนั้นแว่วมา ราวกับมันยังคงรอคอยที่จะกล่อมใครบางคนให้หลับใหลไปตลอดกาล